Freedom House ดูหมดค่ะ ดูเสรีภาพในการแสดงออกแสดงความคิดเห็นของประชาชน
อืม
ดูเสรีภาพสื่อ แล้วก็ของเราเนี่ยเรื่องเสรีภาพสื่อกับเสรีภาพในการพูดของประชาชนเนี่ยเราเจอเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อืม
เราเจอเรื่องกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนะคะซึ่งอันนี้ทั่วโลกเขาก็
ประณามแล้วล่ะ
ประณามเราอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องรับสภาพไปแต่
ครับ
อืม
ว่ามันมีเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเช่นการตัดสินยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
อืม
ในเมื่อประเทศไทยอะค่ะมีองค์กรอิสระ
อืม
เช่นมีศาลรัฐธรรมนูญที่สามารถสั่งยุบพรรคการเมืองได้มีปปชที่สั่งยึดทรัพย์สั่งอะไรที่ไปลดทอนอำนาจของตัวแทนจากประชาชนน่ะในสายตาของ Freedom House เขาก็จะถือว่าเป็นประเทศกึ่งเผด็จการ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งนี้โยงไปถึงเรื่องอะไรสิ่งนี้โยงไปถึงเรื่องรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ การที่ประเทศไทยเราอ่ะยังคงเป็นประเทศปราศจากเสรีภาพในสายตาของ Freedom House มันเกิดขึ้นจากการที่เรายังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นมาในยุคของการรัฐประหาร
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีสิ่งที่ต้องเอาไปดีลกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งน้อยมากเพราะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ยังคงเป็นเหยื่อ
อืม
ขององคาพยพทางการเมืองที่เป็นมรดกตกทอดของ
คณะ
การรัฐประหารมันจึงส่งผลให้เราไม่เป็นประเทศเสรีในสายตาของ Freedom House
รัฐประหารอ่า เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเราแก้รัฐธรรมนูญได้ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นหวังว่า
แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่าพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลอยู่อะดูแค่การถอดถอนคุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
ก็ทำให้คะแนนเราตกละ
ครับอืมอืม
อ่ะจริงแน่นอน
นึกออกปะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันใดวันหนึ่งพรรคเพื่อไทยอาจจะโดนยุบพรรคก็ได้
อืม
วันใดวันหนึ่งพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะโดนยุบพรรคก็ได้นี่พยายามจะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมเนี่ยไปแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมีความผิดนะ
อืม
ไอ้ไม่ไปถามประชาชนก่อนเนี่ยไม่ทำประชามติการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไปยกมือในสภาให้แก้รัฐธรรมนูญเกิดเขาสั่งยุบพรรคขึ้นมานะไอ้คะแนนเราก็จะตกอีกเพราะฉะนั้นไอ้คะแนน
ครับ
Freedom House ที่ว่าคะแนนลดลดเราคุณไปด่าแพทองธารนะผิดนะเพราะแพทองธารก็เป็นเหยื่อได้เหมือนกัน
อืม มาจากผลพวงของรัฐประหาร
ทุกพรรคที่อยู่ในสภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยสามารถถูกกระทำเป็นเหมือนพรรคก้าวไกลได้ทุกพรรคเลย
อืม ครับอ่ะแต่ว่าในขณะที่ผมพูดถึง
ค่ะ
freedom หรือว่าอิสรภาพในการแสดงความเห็น เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณอ่านเพื่อนผมที่
ครับ
วี โอ เอ บอกว่าเข้าออฟฟิศไม่ได้ละ
อ่ะ
ล็อกประตูออฟฟิศ
และเป็นการเข้าไม่ได้แบบล็อกนะฮะ ส่งอีเมลบอกว่าไม่ต้องมาทำงานแล้ว
แล้วก็เพิ่งประณามเราเนี่ยนะ
คือทรัมป์เนี่ยเขาไปตั้งผู้ประกาศหญิงอดีตผู้ประกาศหญิงชื่อว่าเคลลี่เลคเนี่ยนะซึ่งแบบว่านางก็เป็นขวาจัดมากมาดู supervise ตรงนี้แล้วก็ทำงานร่วมกับทรัมป์แล้วบอกว่ายุคนี้นะใครเข้ามาดูสื่อแบบนี้กันทีวีแบบเดิมๆมันเชยแล้วเขายังไม่ได้ยุบ
ครับ
Voice of America หรือว่า ยู เอส เอ จี เอ็ม แต่ว่าช่วงนี้หยุดพักสักครู่นึงก่อนนะเดี๋ยวขอไปปรับโครงสร้างใหม่สักนิดนึง
ซึ่งอ่ะก็ก็คือส่วนส่วนหนึ่งนะครับอ่ะถ้าถ้าถ้าเรามองในตรรกะหรือความตั้งใจของเขาจริงก็คือเขาขึ้นมาก็คือเขาพยายามที่จะดูว่า เราใช้เงินกับอะไรกันเนี่ยอ่ะ
พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี
ถามว่ามันเยอะไหมมันก็ดูเยอะอยู่นะฮะซึ่ง
อืม สามหมื่นห้าสามหมื่น
ในส่วนนี้
อืม
นะครับ
กว่าพันล้านเออสามหมื่นสามพันล้านบาทท่านผู้ชม
หน่วยงานต้นสังกัดนี้ Voice of America เนี่ย วี โอ เอ เนี่ยมีพนักงานมากถึง สามพันห้าร้อย คน เยอะจริงนะ ใหญ่มากครับ
อืม
และใช้งบประมาณก็อย่างที่คุณเก๋บอกเนี่ยฮะเยอะมากปีหนึ่งเกือบพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็
ใช่
ทันทีนะครับผู้สื่อข่าวนักข่าวโปรดิวเซอร์และผู้ช่วย หนึ่งพันสามร้อย คนเขาไม่ได้ปิดทั้งหมดนะแปลว่าใน สามพันห้าร้อย เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย คนต้องได้รับอีเมล
อืม
อืม
อ่าก็เฉียดเฉียดครึ่งหยุดทันทีนี่คือการตัดงบอืม
อ๋อไม่ไม่หมายนี้ไม่คือไอ้ ยู เอส เอ จี เอ็ม เนี่ยมันเป็นมันเป็นองค์กรใหญ่ และข้างใต้เนี่ยมันจะมีทั้ง Voice of America Radio Free Asia แล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆซึ่ง
อืม
วี โอ เอ เนี่ยพันสาม
ครับ
และมีอื่นๆอีกก็คือทุกคนโดนหมดนะ
ครับผม
ซึ่ง Radio Free Asia ตอนนี้เมื่อก่อนเป็นวิทยุที่เราเคยแบบว่าฝากความหวังเอาไว้
อื ม
อืมอืม
เพราะว่านับถือ value เรื่องประชาธิปไตยอะไรนะสิทธิมนุษยชนต่างๆ
ก็น้องที่ถักเคยทำวอยเมื่อก่อนก็มาจาก
ครับ
Radio Free Asia กันเยอะ
ตอนนี้ Radio Free Asia ทำอะไรต่อไม่ได้เปิดเพลงอย่างเดียว
อืม อืม
ค่ะ
กลายเป็นฟังเพลงกันไป
ครับ
นะฮะก็ตอนนี้มีการยกเลิกทุนต่างๆนะครับแล้วก็ยกเลิกสัญญาระยะเวลาหลายปีของโครงการต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็คือที่เราทำเข้าใหม่ที่เราทราบกันว่า ยู เอส เอ เนี่ย
อืมอืมอืม
เรียกว่าถูกตัดงบเท่าไหร่นะ
ห้าจุดสี่หมื่นล้านดอลลาร์ และ
ฮะ
ห้าจุดสี่หมื่นล้านดอลลาร์
คือขอคูณหน่อยซิมันเท่าไหร่วะ
ผมว่าผมว่าเราเราหลักหลักเราขึ้นไม่
ห้า
แสนอะ
พอ
เหรอ
เออเป็นล้านนะ
เออเป็นแสนล้านนะผมว่า
อืม เออหนึ่งจุดแปดล้านล้านบาท
หกพันสองร้อย
โอ้โห
จะสร้างรถไฟความเร็วสูงเราได้ทั้งประเทศเลยนะ
มันก็เยอะมากจริงอะ จริงนี่คือเขาแค่สัญญาต่างๆเนี่ยนะฮะมี
อืม
หกพันสองร้อย สัญญานะครับในเบื้องต้นตอนนี้ยกเลิกไป ห้าพันแปดร้อย เหลือ สี่ร้อย เองนะเยอะมากนะฮะแล้วก็ทุนอื่นๆอีกที่เป็นทุนสนับสนุนของกระทรวงการต่างประเทศยกเลิกไปนะครับ
อืม
อีก สี่พันหนึ่งร้อย ทุนจาก เก้าพันหนึ่งร้อย ทุนรวมมูลค่าอีก
นี่เพื่อ
สี่จุดสี่ พันล้านบาท
เพื่อนดิฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ได้รับการยกเลิก
ควรประสบภัยกันทำ
เอาว่าเขารัดเข็มขัดถ้าเขาก็เขามองว่าประเทศเขาเสี่ยงที่จะล้มละลายอ่ะ
ใช่
ค่ะ
อเมริกา first ไงว่าตอนนี้
ไม่มีโอกาสในการที่จะสามารถใช้หนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้ามองว่าในมุมของนักธุรกิจผมว่ามีคนเห็นด้วยนะ
ครับ อืม
แต่ในอีกด้านหนึ่งผมก็รู้สึกว่ามันผมไม่คือตัวเขาเองกำลังเผชิญกับปัญหาอยู่เหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำถูกกฎหมายหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าเป็นคำสั่งของประธานาธิบดีแต่จริงๆแล้วสิทธินี้ต้องผ่านรัฐสภา
อืม ครับ
ครับผมก็อันนี้ก็เป็น
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นหน่วยงานภายใต้การดูแลของกระทรวงต่างประเทศนะคะสั่งได้เลย
ครับ